ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ทำแจงของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใสหยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะลองกับรอคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังอย่างสบายสบาย ตามใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นนะจ๊ะแล้วก็อย่าไปสนใจอากาศจะอบอ้าวอย่างไรที่นั่งมันไม่นมุ่มก็อย่าไปสนใจนะเราจะต้องฝึกหยุดใจให้ได้ในทุกสภาวะนะจ๊ะทุกสถานที่ ะการหยุดใจนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจเราจะได้ความสุขที่แท้จริงจากความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจแล้ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วยบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี่แหละจะไปดึงดูดทุกๆุกบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ยให้มาบังเกิดขึ้น ภายในตัวของเราบุญจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของเราในทุกๆก,กระดับนะจ๊ะมีบุญมากอุปสรรคก็น้อยมีบุญน้อยอุปสรรคของชีวิตก็มากทุกอย่างขึ้นกับบุญกับบาปเท่านั้นแหละจับหลักตรงนี้เอาไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ ละคองใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้ได้ให้เขาถึงดวงธรรมภายในให้ได้ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงนี่ชีวิตเรายังไม่สมบูรณ์ยังไม่ปลอดภัยอย่างแท้จริงนะจ๊ะเราจะต้องมีหลักยึดของใจเอาไวน้นให้ได้ตลอดเวลาข้างในต้องหยุดนิ่ง ข้างนอกแม้เคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามจะไม่นำความทุกข์ใจใมันเกิดขึ้นกิจกรรมในโลกมนุษย์นี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเคลื่อนไหวกันเพราะฉะนั้นใจก็จะให้ไหวตามไปด้วยต้องให้มีหลักภายในหยุดนิ่งภายนอกเคลื่อนไหวชีวิตจึงจะสมบูรณ์ แล้วก็ความทุกข์จะได้ไม่มาครอบงำใจเราแม้ทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยกว่าคนอื่นเขาเพราะเรามีหลักยึดของใจนะจ๊ะทุกข์น้อยมันก็จะไม่มีทุกข์การปฏิบัติธรรมนี่จะต้องทำให้ได้ทุกวันอย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยไข้เน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรก็ตาม อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคต่อาการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือกรณียกิจแปลว่ากิจที่ควรกระทำหรือต้องทำเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นอกนั้นนะั้นเป็นงานลองลงมาแต่งานหลักคือการหยุดใจเนี่ย ฝึกให้หยุดให้ใจให้นิ่งอันนี้เป็นงานหลักนังนั้นเรื่องรองตะละมวได้ทำมาหากินอย่างเดียวแม้มีทรัพย์เป็นแสนล้านก็จะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงเลยมีแต่ความสุขหลอกๆที่มีคนพนอกพนอ,พนอหรือเรามีัตวถุสนอง ความต้องการของใจได้บ้างแต่มันก็ไม่สมบูรณ์การปฏิบัติธรรมนี้เนะี่ยแม้ทรัพย์ภายนอกจะน้อยแต่ชีวิตถัองข้จะเต็มเปี่ยมจะได้ชื่อว่าไม่ได้เป็นคนยากจนเลยเหมือนขอทานคนหนึ่งในสมัยพุทธกาลเรียกว่ามหาทุกะตะคือ ยากจนมากมากทีเดียวเลยไม่มีใครจนไปกว่าเขาอีกแล้วถึงเรียกว่ามหาทุกขตะแต่ว่าท่านนี้เนี่ยได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้วก็ได้บรรลุธรรมเขาถึงพระระัตนตรัยในตัวชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น คือมีความสุขมีความเบิกบานทีเดียวที่มีพระตัตตนาไตยปรากฏอยู่ในกลางกายความรู้สึกว่าเราขาดแคลนหรือยากจนมันหมดไปความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจครับแค้นใจเนี่ยก็หมดสิ้นจากใจไม่มีความรู้สึกชนิดนั้นแต่มีความรู้สึกใหม่ เกิดขึ้นคือเราเนี่ยมีความสุขใจมีความอิ่มอกอิ่มใจอยู่ในตัวไม่มีความรู้สึกว่ายากจนเหมือนเรามีทรัพย์มากมายมหาศาลกว่าเศรษฐีคนใดในเมืองหรือในโลกมันอิ่มอกอิ่มใจมากมีความเบิกบานจนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ย ไปถึงท้าสักกะเทโราชหรือพริอินท์ผู้ปกครองพบเดวดึงเพราะอาสนะที่นั่งนั้นมันกระด้างไม่นุ่มนวลเหมือนเดิมก็สอดส่องที่ปจักขุลงมาในเมืองมนุษย์เมื่อทราบว่าต้นเหตุเกิดขึ้นที่มหาทุกตะ ได้พ้นจากภาวะความรู้สึกว่าอยากจนแม้ขาดแคลนโลกิยาทรัพย์กลับเป็นความรู้สึกว่าร่ำรวยแล้วก็ยิ่งใหญ่เบิกบานก็อยากจะไปทดลองดูลงมาจากสวรรค์ชั้นเดาวดึงทั้งๆที่ไม่อยากจะลงมาเนะีเพราะในเมืองมนุษย์เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มี ไม่เป็นที่บันเทิงของชาวสวรรค์ยันดาวดึงเปลี่ยนกายของมนุษย์มันเหม็นเหมือนเอาสุน,นัขเน่าผูกคอแต่ว่าก็ดึงดูดให้พระอินผู้ปกครองเทวด,ดาทั้งหลายลงมาเพื่อทดสอบดูมาเห็นแล้วก็เห็นหน้าตามาทุกขถาดูเบิกบ,บานดูไม่ออกเลยว่า เป็นขอทานหรือเป็นคนยากจนที่สุดในเมืองแต่ก็อยากจะทดลองดูมาเดยปกติขอทานทั่วไปอาถรานาทรัพย์ถ้าให้ทรัพย์แค่ปริมาณมากกว่าที่ขอทานเคยได้รับก็จะสร้างความเบิกบานใจขอทานเป็นอย่างยิ่งแต่วันนี้ ทดลองให้ซับมากกว่านั้นจึงได้กล่าวกับมหาทุกตะผู้ได้บรรลุพระธรรมกายภายในเขาถึงปรตัตนาตรัยในตัวว่าขอเพียงท่านมหาทุกขะกล่าวว่าพระรัตนาตรัยไม่มีจริงและก็ไม่ดีจริงไม่มีพระคุณจริงๆไม่ดีจริง และก็ไม่มีจริงๆอยากจะได้ทรัพย์อะไรเนี่ยเราจะหามาให้มหาทุกขะนั้นน่ะขอทานนั้นน่ะถามกลับไปว่าท่านเป็นใครทำไมถึงมาพูดอย่างนี้กับเราอุคเอาถึงพระรัตนตรัยใจเราดำไปในยงอนเงันไม่คอนแคลนในพระรัตนตรัยเลย แล้วเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยเราหายสงสัยแล้วในการที่ว่าพระรัตนตรัยมีจริงหรือดีจริงไหมเราหมดความสงสัยแล้วเพราะเราเป็นตัวพระรัตนตรัยเองเพเราะว่ามีจริงแล้วก็ดีจริงจงจึงได้ถามว่าท่านคือใครลีนเห็นว่าหลบไม่พ้นก็บอกเราคือ ท้าสกะเทวราชมหาทุกตาบอกท่านก็เป็นถึงราชาแห่งเทวดาก็รู้อยู่เนีย่ยทำไมมาถามอย่างนี้เนีย่ยให้ออกไปไกลๆไม่ให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอาทรัพย์มาแลกกับถ้อยคำว่าพระรัตนตรัยไม่มีจริงและไม่ดีจริงเพราะเราได้ เข้าถึงแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วแล้วในสุดพิริย์ก็ต้องกลับดาวดึงไปด้วยความปลื่มมปิติเพราะว่าได้รับคำตอบจากผู้ที่เขถึงพระรัตนตรัยในตัวยืนยันอย่างองค์อาจปิติและก็เบิกบอนเพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นกรณียากิจนะลูกนะ เป็นงานที่แท้จริงของเราที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อชีวิตเราเนี่ยจำเป็นจะต้องดำรงอยู่ด้วยปัจจัยสีซึ่งจะต้องได้มาจากการทรมาหากินเราก็อย่ามัวไปทำมาหากินอย่างเดียวควรทำสองอย่างให้มันควบคู่กันไปทั้งภารกิจ กับจิตใจให้มันคู่คู่กันไปชีวิตจึงจะสมบูรณ์เพราะถ้าหากเราจะเราคอยให้มันพร้อมให้ชีวิตมีความพร้อมคือต้องรวยก่อนต้องว่างก่อนต้องปลดกังวลซะก่อนแล้วค่อยทำนะบางทีความตายเนี่ยมันก็จะมาพลากเราไปซะก่อนเราไม่มีโอกาสจะอยู่ถึงวันที่เราพร้อม และความพร้อมอย่างนั้น่มันเป็นความฝันเป็นความฟุ้งฝันบางคนก็ได้มาจริงบางคนก็ไม่ได้อย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้อย่างที่ตัวหวังเอาไว้เพราะฉะนั้นเเราจะต้องพร้อมเสมอในการที่จะทำสองอย่างควบคู่กันไป แล้ววันใดที่เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัววันนั้นจะเป็นวันมหาปิติจะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปสู่ภาวะของผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่เข้าใกล้ ดังนั้นให้ลูกทุกคนจะตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวันเลยอย่าไปคำนึงถึงเรื่องดินอากาศฟ้าความพร้อมความปลอดกังวลจากเครื่องพนันนาการชีวิตแล้วจะไปคอยตอนแก่อะไรการทำสมาธิตอนแก่นั่นมันสู้ทำตอนมีเลี้ยวมีแรงไม่ได้แล้วมนุษย์มีข้อจำกัด ตอนเราสูงอายุเรามีความพร้อมเรื่องทรัพย์เป็นอิสระทางการเงินแต่ว่าไม่เป็นอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บและความอ่อนแอของร่างกายเพราะสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาการปฏิบัติธรรมก็ต้องอาศัยความแข็งแรงของร่างกายด้วยถ้าร่างกายไม่มีความพร้อมจะปฏิบัติธรรมให ดีเยี่ยมนั้นน่ะมันไม่ใช่ง่ายจะมีพู้เท่าบางท่านแต่นั้นแหละที่สมหวังจากการปฏิบัติธรรมในบ้านปลายของชีวิตแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะข้อจํากัดของมนุษย์ที่สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดีที่สุดก็คือในวัยที่เรายังมีเรียวมีแรง มีความแข็งแรงอยู่แม้จะยังไม่เป็นอิสระทางการเงินหรือความปรารถนาของเราก็ตามแต่ความแข็งแรงนี้เป็นลาภอันปบะเเริฐสำหรับชีวิตของผู้รู้ว่าเกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะก็จะอาศัยความแข็งแรงประกอบกรณีนนยกิจ ที่เป็นงานที่แท้จริงของชีวิตในทุกๆพบชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือการปฏิบัติธรรมฝึกใจของเราเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่งนี่แหละลูกทุกคนจะเป็นผู้มีบุญได้มาถึงจุดที่เรามีความพร้อมที่จะปฏิบัติธรรม เรามีบุญที่รู้ว่าพระรัตนตรัยมีอยู่ในตัวของเราจริงๆแล้วก็เป็นของดีจริงเราสามารถเข้าถึงได้ด้วยความเพียรและการทำถูกหลักวิชาลูกมีบุญที่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อจะเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว มีบุญที่รู้โนฮาวความรู้วิธีการว่าจะทำอย่างไรจะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวหรือว่าหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จมีบุญทุกอย่างแม้ติดขัดปัญหาอะไรเนี่ยก็ย,ยังมีครูบาอาจารย์คอยเป็นกัลยาณมิตรให้คอยตอบคำถาม ที่เป็นข้อสงสัยในการปฏิบัติธรรมของเราในยามที่เราท้อใจที่ปฏิบัติธรรมมันไม่ได้ผลทันตาเห็นก็ยังมีเกลยาณมิตรคอยปลุกปลอมใจให้กำลังใจที่จะให้เรามีความเพียรในการปฏิบัติต่อเรามีเพื่อนสหธรรม,มิก เป็นจำนวนมากที่มีใจแน่วแน่อยากจะเข้าถึงธรรมะในตัวมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ภายในเป็นเครื่องยืนยันว่าพระรัตนตรัยนั่นนะมีอยู่ภายในตัวของมนุษย์จริงๆซึ่งเพื่อนสหธรรมิกหรือพี่น้องวงธรรมะของเรานี้แหละก็จะเป็นกำลังใจให้กับเรา เพราะฉะนั้นลูกทุกคนเนี่ยจะพูดไม่ได้หรือไม่ควรแม้แต่จะคิดว่าเรามีบุญน้อยมีวาสนาน้อยคงจะปฏิบัติเข้าถึงได้ยากเราไม่ควรจะคิดอย่างนี้เลยถ้าบุญน้อยเราจะไม่มาได้ยินได้ฟังหรือไม่อยู่ในหมู่คณะที่เขาปฏิบัติธรรมจนมีประสบการณ์ภายใน เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งดีๆนี้มีอยู่จริงๆในตัวของเราและพี่น้องวงธรรมะของเรานั่นะไม่ใช่ว่ามาจากครอบครัวของชาวพุทธอย่างเดียวมาจากครอบครัวที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็มีที่เป็นก,นกลางๆไม่มีาศาสนาก็มีแล้วก็ลงมือปฏิบัติอย่างที่ลูกทุกคนปฏิบัตินี่แหละ แล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวความเชื่อแม้แตกต่างกันภายนอกจากการได้ยินได้ฟังได้รับการอบรมสั่งสอนมาไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะสัจธรรมก็คือสัจธรรมความจริงก็คือความจรงิงความเชื่อก็คือความเชื่อ ี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าลูกทุกคนนะมีบุญเพียงพอที่จะเข้าถึงถ้ามีความเพียรและทำให้มันถูกหลักวิชาให้มีสติสบายสม่ำเสม,มอมันสังเกตแล้วก็สมัครใจที่จะเข้าถึงพรระตัตนตรัยในตัวให้ได้มีเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่าน,นั้นแหละลูกทุกคนก็จะต้อง สมหวังกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเลิกคิดได้แล้วนะว่าเรามีบุญน้อยอัสนาน้อยหรือว่ามักผลนิพพานหรือการบรรลุธรรมมาพิสมัยนะนะั้นมันหมดสมัยไปแล้วไอ้นั่นเป็นคำกล่าวของคนเกียจคร้านที่ไม่มีความเบียหรือผู้ที่อยู่ในวงเล่าขี้เมาต่างๆหรือผู้ที่ เปิดเผนในโลกไม่มีความรู้จริงก็พูดคุยกันไปอย่างนั้นแต่ธรรมมาพิสมัยหรือมรรคผลิพานหรือพระรัตนตรัยในตัวน,นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแหละสิ่งนี้ยังมีอยู่รอคอยการเข้าถึงเท่านั้นแหละเพราะนั้นความเพียรและการปฏิบัติอย่างถูกหลักวิชานั่นแหละ จึงจะทำให้สมปรารถนาได้ถ้าลูกหยุดใจได้จนกระทั่งกระทึงรัตนตาไตรในตัวจนหายสงสัยแล้วว่ามีจริงและดีจริงอย่างนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกจะอยู่ในป่าป่านั้นก็ร่งเรืองจะอยู่ในภูเขาภูเขานั้นก็ร่งเรืองจะอยู่ในถ้ำ ทำนั้นก็รุงเรืองจะถูกเอาไปปล่อยที่เกาะเกาะนั่นก็รุงเรืองจะอยู่บนเรือเดินสมุทรเรือนั้นก็รุงเรืองจะอยู่บ้านไหนบ้านนั้นก็รุงเรืองจะไปสู่ตระกูลอื่นตระกูลอื่นก็รุงเรืองเพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระัตนาัยในตัวนี้จึงเป็นหลักของชีวิตนะลูกนะ ฝึกกันให้ได้ทำกันให้สม่ำเสมอสมัครใจึ่จะเข้าถึงมีสติคู่กับสบายสม่ำเสมอและก็หมั่นสังเกตทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละลูกก็จะสมรารถนาอย่างแน่นอนสมัครใจ ติสบายสม่ำเสมอสังเกตก็จะสมปรารถนากันนะลูกนะ